มาแล้ววิธีการเล่น Circus LUNGJUN ฉบับจับมือเล่น กติกาใหม่เล่นง่ายขึ้น สนุกกว่าเดิม โดย EduPloys สามารถเล่นได้ตั้งแต่ สองถึงแปด คน วิธีการเล่น หนึ่ง ทำการแกะกล่องและสับการ์ด สอง แจกการ์ดคนละ ห้า ใบ สาม หงายการ์ดหนึ่งใบจากกองจั่วเพื่อเป็นการ์ดเริ่มต้น แต่หากหงายการ์ดเริ่มต้นแล้วเป็นใบพิเศษ ให้ทำการเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอการ์ดตัวอักษร สี่ ตกลงกันว่าใครจะเป็นผู้เล่นคนแรก โดยทิศทางการเล่นให้วนตามเข็มนาฬิกา ผลัดกันลงการ์ด แต่ถ้าลงไม่ได้ให้จั่วการ์ดหนึ่งใบและจะเป็นตาเล่นของคนถัดไปแทน ห้า เมื่อผู้เล่นเหลือการ์ดเพียงหนึ่งใบบนมือ ให้พูดคำว่า เซอร์คัส ให้ได้ยินทั้งโต๊ะ สำคัญสุดๆ เพราะหากไม่ได้พูดแล้วมีผู้เล่นคนอื่นทักท้วง ผู้เล่นที่ลืมพูดจะต้องจั่วการ์ดห้าใบ หก ใครลงการ์ดหมดมือก่อนจะเป็นผู้ชนะและจบเกมทันที หลังเกมจบให้ผู้เล่นที่เหลือรวมคะแนนจากการ์ดที่อยู่ในมือ ผู้เล่นคนไหนคะแนนติดลบน้อยที่สุดจะถือว่าเป็นผู้ชนะลำดับถัดไปเรียงตามลำดับแนะนำการ์ด หนึ่ง การ์ดตัวอักษร A ถึง I ที่ทุกคนต้องมี สีเหมือนกันหรือตัวอักษรเหมือนกันสามารถลงได้ สอง การ์ดคำสั่ง backward จงย้อนกลับ สีเหมือนหรือคำสั่งเหมือนสามารถลงได้ หากโดนคำสั่ง backward จะย้อนกลับทิศทางการเล่นในปัจจุบันไปยังทิศทางตรงกันข้ามทันที สาม การ์ดคำสั่ง skip ข้ามไปก่อนนะ สีเหมือนหรือคำสั่งเหมือนสามารถลงได้ หากโดนคำสั่ง skip จะทำการข้ามตาเล่นของคนที่โดน แล้วกลายเป็นตาเล่นของผู้เล่นคนถัดไปแทน สี่ การ์ดคำสั่ง double สีเหมือนหรือคำสั่งเหมือนสามารถลงได้ หากโดนคำสั่ง double จะต้องจั่วการ์ดสองใบ และความสามารถพิเศษของการ์ดใบนี้คือ สามารถลงต่อกันเพื่อให้ผลของการ์ดถูกทบไปให้ผู้เล่นคนถัดไปได้ ตัวอย่างเช่น ผู้เล่นบนโต๊ะลงการ์ดคำสั่ง double ทบกันสามใบ ดังนั้นผู้เล่นคนสุดท้ายจะต้องจั่วการ์ดทั้งหมดหกใบ และเป็นตาเล่นของคนถัดไปแทน ห้า การ์ดคำสั่ง triple สีเหมือนหรือคำสั่งเหมือนสามารถลงได้ หากโดนคำสั่ง triple จะต้องจั่วการ์ดสามใบ และสามารถลงต่อกันเพื่อให้ผลของการ์ดถูกทบไปให้ผู้เล่นคนถัดไปได้ ผู้เล่นบนโต๊ะลงการ์ดคำสั่ง triple ทบกันสามใบ ดังนั้นผู้เล่นคนสุดท้ายจะต้องจั่วการ์ดทั้งหมดเก้าใบ และเป็นตาเล่นของคนถัดไปแทน เพิ่มเติม การ์ด double และ triple ไม่สามารถลงต่อกันได้ หก การ์ดคำสั่ง Draw Four ลงต่อการ์ดตัวอักษรหรือคำสั่งเดียวกัน โดยผู้ลงการ์ดจะต้องกำหนดสีที่ไม่ซ้ำกับการ์ดก่อนหน้า และผู้เล่นที่โดนคำสั่งจะต้องจั่วการ์ดสี่ใบ ความสามารถพิเศษของการ์ดใบนี้คือ สามารถลงต่อกันเพื่อให้ผลของการ์ดถูกทบไปให้ผู้เล่นคนถัดไปได้ เหมือนกับการ์ด Double และ Triple
Draw Four ไม่สามารถลงต่อการ์ด Triple และ Double ได้
เจ็ด การ์ดคำสั่งพิเศษโจ๊กเกอร์ ลงต่อการ์ดใดก็ได้ ความสามารถพิเศษของการ์ดใบนี้คือเหมือนกับการ์ดก่อนหน้า ตัวอย่างเช่น การ์ดก่อนหน้าเป็นการ์ด Double สีแดง การ์ดโจ๊กเกอร์ที่เพิ่งลงก็จะมีคำสั่งเป็น Double สีแดงเช่นกัน แปด การ์ดคำสั่งพิเศษโจ๊กเกอร์คูณสอง ลงต่อการ์ดใดก็ได้ ความสามารถของการ์ดใบนี้คือเหมือนกับการ์ดก่อนหน้า และมีผลเป็นสองเท่า ตัวอย่างเช่น การ์ดก่อนหน้าเป็น Double สีเขียว การ์ดโจ๊กเกอร์คูณสองที่ลงก็จะมีคำสั่งเป็น Double สีเขียวสองใบ โดยผลของการทบจะยังอยู่ เก้า คำสั่งพิเศษโจ๊กเกอร์ Backward ลงต่อการ์ดใดก็ได้ ความสามารถของการ์ดใบนี้คือเหมือนกับการ์ดที่ลงก่อนหน้า และย้อนกลับทิศทางการเล่นไปยังทิศทางตรงกันข้าม สิบ การ์ดคำสั่งพิเศษ Reset และบวกสองทั้งหมด ลงต่อการ์ดใดก็ได้ ความสามารถของการ์ดใบนี้คือ ลบล้างผลของทุกการ์ดแม้ใบล่าสุดจะเป็นการ์ดคำสั่งก็ตาม สอง ทุกคนจั่วสองใบยกเว้นคนลง สาม เริ่มต้นเล่นใหม่โดยการเปิดการ์ดจากกองจั่ว การ์ดในกองจั่วหมดทำยังไงดี นำการ์ดใบบนสุดที่กำลังเล่นอยู่แยกออกมาเป็นการ์ดเริ่มต้นของการเล่น และที่เหลือให้ทำการสับการ์ดแล้วใช้เป็นกองจั่วแทน กติกาพิเศษ แทรก ระหว่างตาที่ไม่ใช่ตาเล่นของตนเอง หากผู้เล่นมีการ์ดที่เหมือนกันทุกอย่างกับการ์ดบนสุด จะสามารถแย่งเจ้าของตานั้นๆลงการ์ดได้ โดยพูดคำว่าแทรก และตาเล่นถัดไปจะเป็นของคนต่อไปจากผู้เล่นที่ทำการแทรกตามทิศทางเกมปัจจุบัน การแทรกไม่สำเร็จ ผู้เล่นไม่สามารถแทรกในตาเล่นของตนเองได้ หรือแทรกก่อนตาเล่นของผู้เล่นที่ต่อจากตนเอง และในกรณีที่เจ้าของตาเล่นลงการ์ดได้ก่อนคนที่แทรก การแทรกจะถือเป็นโมฆะและเกมจะถูกเล่นต่อตามปกติ ใครที่สนใจการ์ดเกม CIRCUS LUNGJUN สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ EduPloys สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอพรี อย่าลืมชวนแก๊งเพื่อนๆมาล้อมวงเล่นกันเยอะๆนะ